สองคนนี้ออกจากชื่อแบบไม่ต้องเขียนชื่อ
ดีกับกูเลย
เนี้ยได้แล้ว
เออ
หมดสิทธิ์ไปแล้ว
ต้อง
อาจารย์บอกว่าพรุ่งนี้สองคนไม่ได้เลยนะ
คนอย่างหนู หนูนะไอ้เรื่องดวงได้ฟรีใน
คน
จะได้ตัดคู่แข่งแล้ว
ชีวิตนี้ไม่เคยหนูต้องเสียตังค์อย่างเดียวในชีวิตหนูเสีย
คนจะดวงเฮง
หาทางตัดคู่
ตังค์
คนจะดวง
แข่ง
ในชีวิตหนูมีแต่เสียเงินอย่างเดียว
เฮง
จะได้อะไรมาแบบฟุกๆฟรีๆไม่มีเลยต้องเหนื่อย
ที่ออฟรู้ป่ะไอ้เติ๊กอะมันได้ เดวิดแบ็คแฮมอะเข้ามากอดแล้วก็ไอ้เนี่ยหนูพวกไอ้เกดอะ
ชีวิตแต่ละคนมันมีของเก่านะ เขาเรียกว่าบุญเก่าอะเนาะ
ใน 80,000 คนน่ะที่ส่งอะที่เดวิดแบ็คแฮมน้องชายหนูเติ๊กอะ
ไอ้ปุ๊ก อ๋อ
เออก็
อย่างเราเงี้ยชีวิตเรานะ
40 คนที่เขาจะไป fan meeting อะ fan meeting เดวิดแบ็คแฮมอะที่
มัน มีแต่คนอุปถัมภ์นะ ก็รอดมาเรื่อยอะไรเงี้ย
อยู่หลังเบลเลอร์
ว่า
จริงๆแบบ
ของอาจารย์ข้างหลังติ๊ดเดียวเรามันตัว
น้อง
มันไม่เคยลำบากนะ
เออเรา
มันใจใหญ่
ดี
ชอบใหญ่
ยังไม่ได้หนูบอกว่าเฮ้ยมึงราศีเดียวกับกูนี่กูทำไมไม่ดวงดี
ๆโอ้ยสวยอ่ะนะ
แต่ก็คนอื่นที่เขาลำบากเขาก็รอดมาได้อะ
เสร็จแล้ววันนั้น
เวลาไปเจอเพื่อนอะไรไอ้นี่มันก็กินเหล้าดูดบุหรี่มันก็ยังอยู่นะ อ่ะ <laughs> ไม่ได้เห็นมันยังเป็นอะไรเลย มันก็ทนเหมือนนะ ชีวิตคนเรามันก็ไม่ได้ยากเลยนะ ก็รอดมาเจอ
ไม่ยากไม่ยาก
อ้าวว่าไง
ใส่สีซ่อนสีที่มันซ่อนคือสีอุลตรามารีน
ใส่สีซ่อน
สีอุลตรามารีนจะไปซ่อนในเงา สีนี้มันจะไปซ่อนสร้างบรรยากาศ ไอ้สีเวลาเราเขียนสีน้ำนะพอเราเห็นระยะเห็นภูเขาอะไรที่มันมืดๆนะเราใส่อุลตราผสมเข้าไปนะมันจะ เป็นสีบรรยากาศเลยอุลตรามารีน มันจะช่วยคุมบรรยากาศให้รู้สึกว่าโอ้มีสีแทรกอะไรเงี้ย ซ่อนๆไว้ตามไปพวกเนี้ย อุ้ย พวกนี้เวลาเราเหยียบแล้วมันจะกลายเป็นผง ทำความสะอาดยาก เนี่ยเอาสีบรรยากาศนะคุมบรรยากาศ ซ่อนตามที่ต่างๆซ่อนในเมฆในอะไรด้วย เพราะถ้าเกิดมันไม่ซ่อนมันจะแห้งเลยไหม สีดำมันจะแห้ง พอมีพวกนี้มันจะโปร่งมีอากาศเข้ามา เนี่ย คือใช้สีที่มันไปคุมโทน มันก็จะทำให้เกิดบรรยากาศคุมโทนแต่ว่าของเรามันไม่มีมันเป็น ดำๆเราก็ ถ้าเกิดเราไปเขียนอย่างนั้นนะมันไม่สวย ภาพเขียนมันก็เลยแทนค่า เอาสีไปแทนค่าให้เกิดแบบ บรรยากาศมา